ใหม่ merida scultura 2022 เอาละครับวันสบายๆแบบนี้มาคุยกันถึงเรื่องเสียตังค์ดีกว่า <laughs> เรื่องรถใหม่นะครับ ก็เรามาดูนะครับในทุกๆปีนะครับในช่วงประมาณนี้นะครับประมาณตุลาบวกลบเนี่ยนะครับก็หลายๆค่ายเขาก็จะออกโมเดลใหม่ของปีใหม่นะครับปี 2022 มานะครับช่วงนี้ก็จะเริ่มมีรถใหม่มาให้เราได้เห็นได้แบบว่าน้ำลายไหลกันแล้วนะครับช่วงเวลาแบบปลายปีแบบนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามองหารถใหม่หรืออะไรก็ลองมองหารถแบบปีที่ตกรุ่นอะไรเงี้ยปี 2021 อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะเอาโมเดลใหม่เข้ามานะครับราคาก็จะค่อนข้างดีเลยนะเพราะฉะนั้นก็ลองแบบว่าเล็งๆอะไรไว้ก็ลองดูโปรโมชั่นดูเซลล์ช่วงนี้ไว้นะครับผมโอเคมาดูกันดีกว่านะครับ merida scultura นะครับปี 2022 นะครับก็สำหรับScultura เนี่ยเราก็เห็นแวบๆอยู่ใน Tour de France นะครับรู้สึกว่ารวมๆแล้วนะครับทั้ง 3 Grand Tour รวมกันเนี่ยเขาก็จะได้ไป 3 Stage นะครับสำหรับ merida scultura นะครับซึ่ง สีทีมของเขาก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับปีนี้นะครับจาก Bahrain Merida นะครับ Bahrain McLaren ตอนนี้ก็เป็น Bahrain Victorious นะครับเป็นสีทีม ซึ่งก็หน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับ Scultura ใหม่นะครับเขาเคลมว่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีความแตกต่างหรือเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะในตระกูลของรถ road bike Merida นะครับเขาก็จะแบ่งเป็น Scultura นี่ก็จะเป็นรถ lightweight เขาแล้วก็ Reacto ของเขานะครับก็จะเป็นตัว Aero นะครับผมซึ่ง Scultura ครั้งนี้เขาก็บอกว่าเบาขึ้น 4%นะครับมีความ Aero มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัวที่แล้ว 10 วัตต์นะครับ drag น้อยลง 10 วัตต์ แล้วก็มีความสบายมากขึ้น 30% เลยนะครับก็เขาบอกว่าความสบายที่ได้มาตรงนี้นะครับ 30% ก็เพราะว่าสามารถที่จะใส่หน้ายางได้ใหญ่ขึ้นถึง 30 มิลเลยนะครับแล้วก็ standard ที่มากับตัว Scultura ตัวท็อปนะครับก็จะมาพร้อมกับยาง 28 นะครับ Dura Ace 12 Speed นะครับน้ำหนักทั้งหมดเนี่ย 6.9 กิโลกรัมนะครับ โอ้ว้าว สุดยอดมากเลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้นะครับ Merida เนี่ยเขาน้ำหนักลดลงไป 4% นะครับทำให้เฟรมของเขาเหลือแค่ 822 กรัม เท่านั้นเองนะครับ ตะเกียบ 389 กรัม ก็เบาลงไปประมาณ 4%นะครับจากตัวที่แล้ว ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับล้อ Vision Metron 45 นะครับ แล้วก็ปกติแล้วนะครับ Merida เขาก็จะมาพร้อมกับพวก bar stem ที่ไม่เป็นตัว MSA ก็จะเป็นตัว Vision นะครับตัวบาร์ของเขา แต่ตอนนี้เขาก็จะมี bar stem ที่เป็น Integrate เพื่อให้เกิดความ Aero ขึ้นเป็นของเขาเองนะครับเขาใช้ชื่อว่า Merida Team นั่นเอง แล้วก็ตัวท็อปนะครับก็จะมาพร้อมกับ Continental อย่างที่บอกว่าเป็นไซส์ 28 นะ ซึ่งถ้าดูรวมๆแล้วนะครับผมก็ดูว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆเดิมนะครับ มีการปรับแต่งนิดๆหน่อยๆเขาบอกว่าที่มันแตกต่างก็คือเรื่องของ carbon lay ก็คือมีการวางคาร์บอนที่เปลี่ยนไปทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ น้ำหนักโดยรวม 822 กรัมนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่ารวมสีหรือว่ารวมพวกสติกเกอร์ decal หรือเปล่านะ แต่ผมเข้าใจว่าอันนี้น่าจะรวมนะ เพราะมันมาเป็นสีทีมบาเรน ส่วนเรื่องราคานะครับยังไม่ออกมานะครับ ในบ้านเรายังมีสเปคไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นตัวท็อปแบบนี้นะครับราคาก็น่าจะโหดร้ายเหมือนกันละเอาล่ะนั่นสเปคผ่านไปแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงรู้สึกยังไงนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็รู้สึกว่ามัน คือเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆโมเดลใหม่ๆนะครับมันออกมาค่อนข้างที่จะแบบกลายเป็นรถแบบเดียวไปหมดแล้ว จะไม่ค่อยมีการแบ่งระหว่างรถ lightweight กับรถ Aero แล้วนะครับ ก็สังเกตจากอย่าง Specialized นะครับก็ทุกอย่างก็ SL7 ไปแล้ว Venge ก็คือเลิกทำเลิกผลิตไปนะครับ ก็กลายเป็น SL7 หมดเลย รถใน peloton ก็จะเป็น SL7 หมดเลยนะครับ แล้วเขาก็จะแตกลายออกมาเป็น Aethos นะครับ หรือบางคนเรียก Aetios นะครับ ก็จะเป็นรถที่เน้นในเรื่องเกี่ยวกับโอเคเป็นรถ lightweight แต่ว่าไม่ได้รถ lightweight ที่จะไปแข่งในสนามนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่เน้นเรื่องความรู้สึกหรือว่า feeling ที่สนุกในการปั่นนะครับ แถมมันยังเบาอีกด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องความ aero อะไร แต่ว่าเน้น feeling ซะส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะแบ่งแบบนี้นะครับ รถที่เป็นรถแข่งเนี่ยก็จะเหลือเป็นแบบว่าแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับผมหลาย ๆ ค่ายก็เริ่มจะทำแบบนี้นะ แต่ว่า Merida ยังคงแยกรถ lightweight รถ Aero อยู่นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันก็เลยทำให้ผมอยากรู้นะ ถ้าเกิดว่าเอารถ Reacto กับ Scultura ของ Merida ทั้งคู่เนี่ยนะครับมาเข้าอุโมงค์ลมแล้วก็มาวัดวัตต์กันนะครับ มันจะต่างกันสักแค่ไหนกันนะครับเอาล่ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรื่องระหว่าง Scultura Lightweight นะครับกับ Reacto นะครับรถ Aero เนี่ยจะเลือกอะไรแบบไหน เพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับ หยุดให้อยู่นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการซ้อมเบรกของเรานะครับ คุณพิสิทธิ์นะครับ ถนัดมือขวาแล้วก็มือซ้ายเวลากำเบรกก็รู้สึกยังไงก็ไม่สุดนะครับ สุดท้ายก็ปรับมาสลับกันนะครับ สลับข้างเบรกกันก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ อันนี้ใช่เลยนะครับ อย่างบ้านเรานะครับเบรกหลังนะครับก็จะอยู่มือขวาใช่ไหมครับ ส่วนเบรกหน้าก็จะอยู่มือซ้าย แต่อย่างหลายประเทศอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยครับ เบรกเขาก็จะสลับหรือไขว้กับเรานะครับ เบรกขวามือเนี่ยก็จะกลายเป็นเบรกหน้าแทนนะครับ อย่างที่อังกฤษที่รู้สึกญี่ปุ่นด้วยนะครับผม ก็อันนี้แล้วแต่ถนัดนะจริง ๆ อีกท่านนะครับคุณ พันษานะครับ ก็พูดถึงวิดีโอเดียวกันนะครับ หยุดให้อยู่นะครับ ยังขาดอีกนิดนึงก็คือลุกขึ้นยืนบีบเบรก2มือแล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปข้างหลัง ใช่เลยนะครับ อย่างเรื่องของการเบรกนะครับ ต้องฝึกซ้อมถ่ายน้ำหนักไปข้างหลังนี่อาจจะน่าจะเป็นแบบเวลาลงเขาชันๆนะครับเนี่ยแหละครับก็คือไม่ว่าจะขี่เสือหมอบเสือภูเขานะครับ เราก็ควรจะหาเวลามาลองแบบทดสอบเบรกหรือว่าลองใช้เบรกดูนะ เราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมันสุดมันคือตรงไหนมันคือเบรกแล้วบอกว่าแบบไหนที่มันเร็วที่สุดนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตกหล่นอะไรตรงไหนก็ลองพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ปั่นต่อไป
Shake, shake, rock and roll, shake, Shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll. Everybody on the dance floor, dance to the rock and roll.